สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีกุมทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่อง หมอหนิงTarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีกุม ในช่วงที่ดาวพระอังคารจรเข้าสู่ภพเรือนมรณะ ได้ตำแหน่งมหาจักรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะส่งผลอะไรกับชาวลัคนาราศีกุมบ้าง เป็นการทำนายในภาพรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ ดาวพระอังคารย้ายมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมแล้วนะคะ แล้วก็จะย้ายไปจนถึงวันที่ สิบสอง กันยายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ดวงของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงที่ดาวพระอังคารจรเข้าสู่ภพเรือนมรณะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีกุมบ้างคะ เด็กถือถ้วย การมีเซนส์ดี ช่วงนี้คุณจะเซนส์แรง การมองออกมองขาดกับสิ่งที่ เอ่อ เกิดขึ้น หรือมองตัวตนของคนอื่นได้ ได้ ทะลุปุโปง ก้าวไม้เท้า คุณรู้จักระวังตัว แล้วก็ยืดหยุ่นกับการใช้ชีวิตมากขึ้น ถึงจะมีอุปสรรคปัญหา หรือมีข้อขัดแย้งอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น อาจจะเป็นปัญหาคนในที่ทำงาน แต่คุณก็จะสามารถที่จะควบคุมได้ The Magician คุณเป็นคนฉลาด เป็นคนรอบรู้ เป็นคนขยัน แล้วก็เป็นคน ที่เชี่ยวชาญ Happy Squirrel ในเรื่องต่างๆได้ดี แล้วก็เป็นคนมองโลกในแง่ดีนะคะ สองเหรียญ ควบคุมสิ่งต่างๆได้ดีมากๆ สองเหรียญคือการ balance กับการทำงานหรือใช้ชีวิต บน บนพื้นฐานของความ ความ balance ก็คือรู้จักที่จะใช้ชีวิต ไม่ ไม่ตึงจนเกินไป รู้จักจะยืดหยุ่นกับสิ่งต่างๆได้ดี Judgment ก็คือ การหลุดพ้น สามเหรียญ The Chariot แล้วก็ The Fool ดูคุณจะมีความแฮปปี้กับการใช้ชีวิตมากๆเลยเนาะ ก็อาจจะปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่าง รู้จักควบคุมชีวิต รู้จักการปล่อยวางหรือควบคุมปัญหาได้ดี หรือแก้ไขปัญหาได้เก่งในช่วงนี้ก็ได้ คุณเป็นคนฉลาด ฉลาดคิด ฉลาดเรียนรู้ เรียนรู้อะไรได้ไว ตัดสินใจอะไรได้อย่างถูกต้องแม่นยำ แล้วก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ มีไหวพริบกับการทำงาน กับการแก้ไขปัญหา คุณเป็นคนที่มอง มองทะลุปุโป่งอะค่ะ ไม่ว่าทำงานอะไรหรือไม่ว่าจะทำอะไรก็จะเป็นที่โดดเด่นด้วย เป็นคนที่มองโลกในสิ่งที่มันเป็นความจริง แต่ว่าคุณก็ไม่ยึดติดกับมันเนาะ เป็นคนมองโลกในแง่ดี มีความสุขในเรื่องเล็กๆน้อยๆได้ แล้วก็เป็นคนที่ปล่อยวางเป็น ไม่เอาความทุกข์มาใส่ตัว เอ่อ เป็นคนที่มีจิตวิญญาณภายในอะค่ะ ก็คือเป็นคนที่มี sixth sense เนาะ อย่างที่บอก ก็เป็นเรื่องที่ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกเป็นอิสระมากๆ อาจจะมีสุนทรียะในการเดินทาง รู้สึก เอ่อ อยากท่องเที่ยว อยากเดินทาง อยากปลดปล่อย ก็เป็นเรื่องของการปล่อย ปล่อยใจ ปล่อยชิลๆกับการใช้ชีวิตมากในช่วงนี้ ถึงมันจะมีปัญหาอะไรที่มันเข้ามา แต่คุณก็จัดการได้ดี แล้วก็ควบคุมอารมณ์ได้ดีในช่วงนี้ ก็โดดเด่นในเรื่องของการเดินทาง โดดเด่นในเรื่องของการมีอิสระ คุณอาจจะมี passion มีแรงบันดาลใจกับการใช้ชีวิตมากขึ้น อาจจะมีแรงบันดาลใจกับการทำงานด้วย มีอิสระกับการทำงาน ช่วงนี้หัวไบรท์กับการงานมากๆ ถึงจะมีเรื่องของปัญหาศัตรูคู่แข่งเข้ามา แต่คุณก็สามารถเอาชนะได้ แล้วก็สองเหรียญยังหมายถึง คุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของการเงิน ช่วงนี้อาจจะใช้จ่ายเงินเยอะ ด้วยการไม่ได้วางแผน ด้วยการไม่ได้คิดก็ได้ ในช่วงนี้ระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายมากๆนะคะ การเงินของคุณอาจจะต้องเป็นช่วงที่จะต้องแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเงิน บางท่านก็เป็นโอกาสของการอยากจะยื่นกู้ในเรื่องของการ ยื่นกู้ในเรื่องของการเงิน ก็มีโอกาสจะได้เงินนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องของการปลดภาระอะไรบางอย่าง Judgment นะคะ การปลดภาระการ การโปะหนี้ปิดสิน หรืออาจจะหลุดพ้นจากภาระของความกดดันในเรื่องของภาระหนี้สินก็ได้นะคะ อืม ก็ดูการใช้ชีวิตของคุณมันเบาขึ้น บางท่านก็อาจจะผ่อนปลนในเรื่องของภาระหนี้สินลงไปบ้าง เดี๋ยวขอดูต่อนะคะ ในส่วนของการงานเป็นอย่างไรอีก คุณมีเป้าหมายชัดเจนมากๆ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่อาจจะมองเป้าหมายอะไรบางอย่าง การลงมือทำหรือการพยายามกับบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้หลุดพ้นในเรื่องของภาระหนี้สินเนาะ บางท่านก็มีเรื่องของความติดขัดในเรื่องของการเงินเนาะ ที่จะต้องหาลู่ทาง หารายได้ใหม่ๆเข้ามา หรือบางท่านอาจจะหมายถึงการขยับขยาย การขยายตัวในเรื่องของการงาน อาจจะลงทุน ในเรื่องของการงานต้องต้องระวังให้มากนะคะอาจจะถูกหลอกถูกโกงเสียเงินเสียทองได้เหมือนกัน ช่วงนี้คุณอาจจะรับผิดชอบอะไรที่เยอะขึ้นอาจจะเป็น ภาวะของการเป็นผู้นำเป็นเจ้านายเป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะ Emperor ขึ้นมาเนาะไพ่ใหญ่ มันมีหน้าที่รับผิดชอบที่สูงต้องใช้ในเรื่องของ การเงินเข้ามาอุดรอยรั่วหรือเข้ามาเพื่อจุนเจือในส่วนของบริษัทหรือปัญหาที่จะต้องจัดการในเรื่องของการงานก็ต้องคิดให้รอบคอบนะคะ เพราะ The Hermit ขึ้นมาการต้องคิดให้รอบคอบถี่ถ้วนกับการลงมือทำ ในเรื่องของการงานทุกๆด้านเลยนะคะทุกๆด้านทุกๆมิติ เพราะว่ามันมีเรื่องของ การต้องลุย เหมือนไพ่ขึ้นมา บอกถึงว่าถ้าใครที่จะลงทุนร่วมหุ้นหรือการทำธุรกิจเพิ่มเติมจากที่เป็นอยู่ก็ต้องให้ระวัง ในเรื่องของการลงทุนเนาะเพราะว่ามันมีเหตุให้ต้องเสียเงินได้หรือมันมีเรื่องของความลำบากความยากเข้ามา อาจจะต้องใช้เงินเยอะหรือต้อง ต้องบริหารจัดการในเรื่องของการใช้การจ่ายดีๆ กับภารกิจอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องลงมือทำในช่วงจังหวะนี้มันเป็นเหตุให้ทำให้ให้คุณเสียเงินเสียทองหรือมันเป็นความยากที่จะเข้ามาในช่วงนี้ได้ด้วย แต่ไพ่ก็ขึ้นมาบอกถึงอีกว่า ถึงคุณจะมีความยากแต่คุณก็สามารถชนะได้คุณมีปฏิภาณไหวพริบที่ดีคุณมีทักษะการเรียนรู้หรือทักษะประสบการณ์ที่สูงเหมือนกัน แล้วก็เป็นช่วงที่คุณผ่าน เรื่องราวของปัญหาได้อย่างแน่นอนก็ หรือถ้าใครที่เป็นเจ้าของกิจการก็ต้อง ควบคุม หรือดูบัญชีให้เยอะๆในช่วงนี้อาจจะทำให้ มีรอยรั่วหรือมีปัญหาในส่วนของการเงินก็ได้นะคะเพราะไพ่ของห้าเหรียญขึ้นมามันติดขัดในเรื่องของการเงินหรือมีคนที่ทำให้เสียเงินเสียทองก็ได้ค่ะก็เหมือนต้องระมัดระวังกับการเสียเงินในช่วงนี้ในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไร ช่วงนี้การเงินหมุนได้ดีพอไพ่ของสองเหรียญขึ้นมาเนาะการหมุนเงินคล่องขึ้นหรือเอ่อการเงินดู ดีขึ้น มันไหลลื่นขึ้น เหมือนคุณจะได้เอา เงินไปแก้ปัญหาอะไรบางอย่างเนาะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้รายได้ใหม่ๆบางท่านก็จะได้ถูกช่วยเหลือ การได้ช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือมีคนเข้ามาสนับสนุน ช่วยจัดการในเรื่องของการเงินได้หรือคุณอาจจะได้เงินจาก เรื่องของ การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง บางท่านก็ช่วงนี้มันจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเดินทาง การเดินทางจะนำมาซึ่งการได้รายได้ หรืออาจจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินไปก่อน แล้วก็จะได้เงินจากการ เอ่อ เข้าหาสังคม เข้าหาลูกค้า การ การไม่อยู่กับที่จะเป็นเรื่องดี ทำให้การเงินของคุณมันคล่องขึ้น การเงินของคุณมันจะไหลลื่นมากขึ้น ก็ดูเหมือน ต้องระมัดระวังกับการจ่าย ช่วงนี้คุณอาจจะมีอิสระกับการเดินทาง หรือการกินการเที่ยวของคุณอาจจะทำให้คุณเสียเงินเสียทองได้ หรืออาจจะเสียเงินกับบุตรบริวารในช่วงนี้ แต่คุณก็เป็นคนฉลาด ฉลาดที่จะ ควบคุมในเรื่องของปัญหาอะไรรับรายจ่ายได้ดีเหมือนกันนะคะ เพราะเมจิกเชียนคุณเป็นคนที่ฉลาดในสิ่งต่างๆรอบตัว ปัญหาต่างๆ ก็เอาอยู่ได้ค่ะ สามารถที่จะเอาอยู่ในทุกๆสถานการณ์ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของความรักกันบ้างนะคะ ความรักของคนมีคู่ ช่วงนี้น่าจะรอคอยอะไรบางอย่าง บางท่านก็มีปัญหากับคู่ครองเนาะ อาจจะคิดไม่เหมือนกัน มีความคิดที่แตกแยก แตกต่าง หรือ ชอบเอาชนะ เหมือนกับคุณจะต้องคุยกัน มันต้องมีเหตุให้ต้องเริ่มต้นแก้ปัญหาร่วมกัน อะไรที่มันรู้สึกน้อยใจ รู้สึกคิดไปเอง รู้สึก เหมือนกับว่า มันตั้งประเด็นไปเอง แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันมีเหตุให้ต้องได้คุยกัน เพราะว่าคุณเป็นอีกคนนึงก็หนึ่งไม้เท้า อีกคนนึงเป็นหนึ่งดาบ เป็นเรื่องของความ อยากจะ อยากจะเอาชนะกันหรือไม่ยอมกัน มันเป็นมาอย่างยาวนานเนาะ ก็อาจจะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวมีปัญหาด้วยความคิดมากของคุณทั้งคู่ก็ได้ อาจจะต้องถึงเวลาแล้ว เพราะเจ็ดเหรียญก็คือ ถึงเวลาแล้วที่ต้องหันหน้าเข้ามาคุยกัน อะไรปัญหาที่มันยืดเยื้อยาวนานต้องได้คุยต้องได้จัดการ มันจะดีขึ้นค่ะ ก็ ถ้าคุยกันได้ ถ้าเคลียร์กันได้ ก็มีโอกาสที่ความรักมันจะกลับมาดีขึ้น เดอะสตาร์ การเยียวยาทางด้านของจิตใจ อารมณ์ความรู้สึกมันจะแฮปปี้มากขึ้นนะคะ ดูคุณจะ เข้าใจกันมากขึ้น เดี๋ยวเราจะมาดูกันในส่วนของความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ช่วงนี้ <laughs> เหมือนคุณไปดีลกับคนที่ มีเสน่ห์เนาะ เป็นคนที่เจ้าชู้ แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่รักครอบครัว อาจจะคนที่อยู่ไกลกันก็ได้เนาะ แต่ว่า ก็มีอะไรที่ทำร่วมกันหรือ เป็นเรื่องของการ support ในเรื่องของการเงินเนาะ ก็คบกันไปได้เรื่อยๆค่ะ มันเป็นเรื่องของการเป็นครอบครัวที่ เอ่อถึงจะไม่มีสถานะที่ชัดเจน แต่ความสุขมันมีหนึ่งถ้วยก็คือ เลือกแล้วที่จะเป็นคนคนนี้หรือเลือกแล้วที่จะเป็นความรักหนึ่งเดียวก็สามารถที่จะพัฒนาไปต่อได้ มันมีเกณฑ์ได้ขยับขยาย มีเกณฑ์การเดินทาง หรืออาจจะไปหาคุณพ่อคุณแม่ของคุณทั้งคู่ก็ได้ เขาอาจจะพาคุณไปหรือคุณอาจจะพาเขาไปหาพ่อแม่ก็ได้ มันเป็นเรื่องของการตกลงหรือเป็นเรื่องของการพยายามที่จะให้ความรักมันไปต่อได้อย่างดี มันก็มีเกณฑ์นะคะ ที่ความรักมันจะชัดเจนมากๆ เพราะหนึ่งถ้วยก็คือมันยัง มันมีเรื่องดีๆที่ทำให้รู้สึกมีความสุขอยู่ ถึงเขาจะเป็นคนที่ friendly เป็นคนที่ดูเจ้าชู้ หรือเป็นคนที่ เอ่อ เข้ากับคนได้ง่าย มันก็เลยมองว่าเป็นคนเจ้าชู้เนาะ แต่จริงๆเขาอาจจะเป็นคนรักครอบครัว แล้วก็ เป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่าย ก็เลยดู ดูเป็นแบบนั้น แต่จริงๆแล้วเขารักครอบครัวมากนะคะ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้น ความสัมพันธ์ก็จะค่อยๆพัฒนาไปดีขึ้นด้วย ความรักของคนที่โสดเป็นอย่างไร คนโสด คุณเป็นคนฉลาดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักตัวเอง บางท่านก็จะได้เจอกับคนที่เป็นคนต่างที่ต่างถิ่นแดนไกล หรืออาจจะเป็นคนเก่าๆ จะรีเทิร์น จะมีเรื่องของการได้เจอได้คุย เป็นเรื่องที่อาจจะได้เคลียร์ อาจจะมีเกณฑ์กลับมานะคะ ในความสัมพันธ์คนโสด อาจจะเป็น กลับมาเป็นเพื่อนกัน แล้วค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้ หรือบางท่านก็อาจจะจงใจ กลับมาขอคืนดีเข้ามาง้อก็ได้นะคะ มันมีเกณฑ์จะไปในแนวแนวนั้น คนโสดก็อาจจะเบื่อเบื่อเนาะ เพราะว่าตอนนี้คุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของการทำงาน คุณอาจจะเคยทุ่มเทกับคนคนนี้มากๆก็ได้ สำหรับคนที่แบบมีคนเก่าๆกลับมาในความสัมพันธ์เหมือนเหมือนคิดมากค่ะ รู้สึกว่ามัน มันเป็นภาระทางใจที่มันหนักอึ้ง รู้สึกไม่โอเค เพราะคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง อยู่ได้ด้วยความสุขกับการอยู่คนเดียว มีเพื่อนเยอะๆอะไรแบบนั้น อยู่กับเพื่อน อยู่กับงาน มีความสุขดี แต่ว่าก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ด้วยเหมือนกัน อาจจะเป็นชาวธาตุไฟ แต่ว่าก็ มันเป็นปัญหากวนใจบางอย่างที่คุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนวิธีคิด ปรับเปลี่ยน การคิด การเปิดใจกับคนใหม่ๆด้วย เพราะว่ามันมีเหตุบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกมันกวนใจคุณ คิดมากเหมือนกันเนาะ กับการเริ่มต้นใหม่กับการเปิดใจ ก็ เหมือนกับคุณชอบในเรื่องของการเป็นอิสระ การ การแบบ เขาเรียกอะไร บริหารเสน่ห์ไปเรื่อยๆเนาะ ไม่ได้ผูกติดกับใคร รู้สึกว่าแฮปปี้กับการอยู่คนเดียว แฮปปี้กับการ การทำอะไรคนเดียวแบบนั้นก็ได้นะคะ สำหรับคนโสด เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่สำรับนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีกุมอีกคะ คุณจะมีเรื่องของกำลัง คุณจะมีความกล้าหาญ เพราะว่า ดาวพระอังคารเนาะเข้ามากระตุ้นทำให้คุณขยัน มีความกล้า มีความ มีความกระตือรือร้นที่จะทำทุกอย่างในช่วงนี้ มีไฟเนาะ มี passion มีไฟ ช่วงนี้คำพูดคำจาดีค่ะ เป็นเรื่องของวาจาให้ในเรื่องของโชคลาภ หรือ ยิ่ง ยิ่งมีเรื่องของการเจรจาการพบปะ การเข้าสังคม หรือ การต่อรองใดๆ คุณจะเป็นผู้ได้ผลประโยชน์นะคะ ตั้งศาลบางท่านก็มีข่าวดีในเรื่องของการขึ้นบ้านใหม่ การมีบ้านเป็นของตัวเอง หรืออาจจะทำบุญขึ้นบ้าน หรือมันมีเรื่องของ การมีงานมงคล หรืออาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง เหมือนถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องของการเงิน ไพ่ขึ้นมาบอกว่าขอท่านสิ ขอเจ้าที่เจ้าทาง ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน มีโอกาสจะได้โชคลาภนะคะ อืม โดดเด่นในเรื่องของสุขภาพด้วย สุขภาพช่วงนี้ใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยจะหายนะคะ พระเสาร์ขึ้นมา ความ ความเหนื่อย การเปลี่ยนแปลง การอดทน ช่วงนี้คุณจะมีเรื่องของ ความ อดทน ความเพียรอะไรบางอย่างที่คุณลงมือทำ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ ดาวพระเสาร์ให้ในเรื่องของความอดทน ความขยัน แต่คุณจะได้ความสำเร็จที่มันยิ่งใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ดาวพระเสาร์ตอนนี้ ดาวพระเสาร์จร อยู่ในภพเรือนการเงินเดี๋ยวจะย้ายเข้ามาทับลัคนา แล้วอยู่ร่วมกับดาวพระราหูก็เป็นคู่มิตรใหญ่ อาจจะได้โชคใหญ่ในช่วงจังหวะนี้ด้วย แล้วก็มีเกณฑ์ที่ จะได้รู้สึกถึงความ ความ ความรู้สึกอะไรบางอย่างกับเรื่องของ Sixth Sense นะคะ เพราะว่าดาวพระเสาร์เป็นเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ คุณจะอาจจะมีความลับอะไรบางอย่าง ก็ต้องระวัง อาจจะมีความลับที่อาจจะถูกเปิดเผย หรือช่วงนี้อาจจะฝันแม่น มีเกณฑ์ได้โชคลาภใหญ่ๆเข้ามานะคะ พระกฤษณะ แล้วก็พระหลักเมือง เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกว่าคุณจะผ่านเคราะห์ผ่านเรื่องราวหนักๆในชีวิตไปได้ คุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ แล้วก็มีเรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์ มีคนเคารพนับถือหรือมีคนที่มาเกื้อหนุนเกื้อกูลคุณ เอ่อ เป็นเรื่องของการถูกปกป้องดูแล ดาวพระพุธขึ้นมา เจรจาสื่อสารให้ไทย พระพุธในเรื่องของการสื่อสาร ช่วงนี้คำพูดคำจาดูจะเป็นเรื่องของวาจาให้เรื่องของโชคลาภความสำเร็จมาจากคำพูด การพูดแล้วได้เงิน การพูดได้ข้อตกลง การพูด ช่วงนี้คำพูดของคุณดี แต่ว่าก็เป็นเรื่องของวาจาศักดิ์สิทธิ์ด้วย อย่า เอาไปแช่งใคร อย่าไปว่าใคร อย่าไปนินทาใคร จะเป็นเรื่องดี เอาไปทำในสิ่งดีๆ เอาไปพูดในด้านดีๆ ก็จะดึงดูดในเรื่องของโชคลาภเข้ามานะคะ ก็ช่วงนี้ถ้ามีปัญหา ขอคำปรึกษาจากผู้ใหญ่ ขอการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ เพราะว่าคำพูดของคุณมันดีอะค่ะ ก็ทำให้ผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือได้ แล้วก็เข้ามาสนับสนุนได้ค่ะ ก็เป็นเรื่องของข่าวดีสำหรับคุณที่จะเข้ามา ก็คือมันมีเกณฑ์ได้โชคใหญ่นะคะ จากผู้ใหญ่ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมา แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ